สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูตุ๊กครั้งหนึ่งนะคะ ที่มุมเดิมนะลูกนะก็คือห้องสมุดโรงเรียนนะคะวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้ครูจะมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของบทอาขยานนะคะ บทอาขยานเนี่ยนักเรียนท่องมาตั้งแต่ป .1 แล้วลูกนะคะป .1 นักเรียนก็เคยท่องบทอาขยานแล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะก็น่าจะเป็นแมวเอ๋ยแมวเหมียวนะคะป .2 ป .3 ขึ้นมาก็มีบทอาขยานเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นบทอาขยานมดเอ๋ยมดแดง เล็กๆเรี่ยวแรงแข็งขยันนะคะ หรือแม้แต่บทอาขยานพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงนะคะ ใครรานใครรุกด้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น อันนั้นก็เป็นบทอาขยานของป.ประถมต้นนะคะ ทีนี้ระดับชั้นป .5 ของเราก็จะมีบทอาขยานให้นักเรียนได้ท่องนะคะเมื่อนักเรียนเรียนในเรื่องของบทอาขยานแล้วเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้ก็คือท่องจำบทอาขยานตามที่กำหนด และบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจได้นะคะความหมายนะคะของบทอาขยานก่อน บทอาขยานอ่านได้สองแบบนะลูก อ่านว่าบทอาขยานนะคะ อ่านว่าบทอาขยาน หรือบทอาขยานก็ได้นะคะ ก็คือบทท่องจำส่วนใหญ่จะเป็นบทร้อยกรองจากวรรณคดีเรื่องต่างๆ หรือคำประพันธ์ที่มีความไพเราะ มีความงดงามทางภาษา มีความหมายดี ให้ข้อคิด มีคุณค่าควรแก่การจดจำ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ นี่คือความหมายของบทอาขยานค่ะ มาดูซิว่าเราท่องไปมีประโยชน์ไหมนะคะสำหรับการท่องบทอาขยานนั้นมีประโยชน์ค่ะประโยชน์ของบทอาขยานมีตั้ง7ข้อเลยลูกอย่างข้อแรกนะคะ ข้อแรกได้ตัวอย่างการใช้ภาษาที่งดงามและมีความไพเราะอันนี้เป็นตัวอย่างในการใช้ภาษานะคะ เวลานักเรียนโตขึ้นไป นะคุณครูจะให้นักเรียนแต่งคำขวัญแต่งบทกลอนแต่ง คำประพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนักเรียนก็จะได้ดูตัวอย่างการใช้ภาษาของบทอาขยานที่เราท่องไปนะคะเอาไปใช้เป็น แบบแผนเป็นตัวอย่างได้นะคะ 2. ได้ตัวอย่างการแต่งคำประพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะคะอย่างเช่นเราท่องกับยานี11เราก็จะได้ฉันทลักษณ์หรือรูปแบบยานี11ที่ถูกต้องกับยานี11ที่ถูกต้อง หรือท่องบทอาขยานกลอนสุภาพเราก็จะได้รูปแบบของกลอนสุภาพที่ถูกต้องนะคะ 3. ฝึกการคิดวิเคราะห์ความหมายและคุณค่าของบทอาขยานนั้นๆนะคะเมื่อท่องแล้วเราก็มาคิดวิเคราะห์ถึงความหมาย ว่าบทอาขยานที่เราท่องมันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ 4. ทำความเข้าใจทราบและซาบซึ้งในเรื่องที่อ่าน นะคะทำความเข้าใจ นะ 5. เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในการอ่านเป็นจังหวะ อย่างการอ่านกาบยานี11ก็จะมีจังหวะการอ่านของกาบยานี11นะคะอ่านกลอนสุภาพหรือกลอน8ก็จะมี จังหวะการอ่านของกลอน8หรือกลอนสุภาพ 6. สามารถนำคำประพันธ์ไปใช้อ้างอิงในการพูดหรือการเขียนนะคะ อย่างเราได้มีโอกาสไปพูดกล่าวสุนทรพจน์อะไรก็ดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำบทอาขยานที่เราเคยท่องเคยอ่านเนี่ยมาอ้างอิงมาประกอบในการพูดหรือการเขียนได้ค่ะ 7. สามารถนำข้อคิดที่ได้จากบทอาขยานไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้อันนี้สำคัญนะคะข้อ7ก็สำคัญไม่น้อย นะนำข้อคิดที่ได้ไป ใช้ ประจำวันนะคะ บทอาขยานในระดับชั้นป .5 เราจะท่องอยู่2เรื่องนะคะก็คือจากสังทองตอนกำเนิดพระสัง แล้วก็วิชาเหมือนสินค้านะคะแต่ภาคเรียนที่1นี้นะคะเราจะท่องบทนี้ก่อนนะสังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะ มาดูอาขยานบทหลักบทที่1ก็คือจากเรื่องสังทองนะคะเขาเป็นกลอนบทละคร จะใช้จังหวะการอ่านนะคะก็คืออ่านจังหวะเป็น2 2 2 2 2 3 3 2 2 3 2 3หรือ3 3 3ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรค นะคะเดี๋ยวครู อย่างสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ เวลาอ่าน เขาก็จะให้แบ่งตาม เขาขีดมาให้นะลูกให้นักเรียนฝึกอ่านตามแล้วก็เว้นจังหวะการอ่านตามที่เขาขีดตัวอย่างเช่น เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดถวิลทุกเวลา มาดูการเว้นนะคะ พระสัง ซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้นอันนี้จะอ่านเป็น2 2 3นะคะ พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ก็จะอ่านแบ่งจังหวะเป็น2 2 3เช่นเดียวกัน ในจิตคิดทวินทุกเวลา2 3 3นะคะ ทั้งนี้เราก็ต้องดูจำนวนคำในวรรคว่ามันมี7 8 หรือ 9 คำนะคะแล้วเราก็แบ่งจังหวะให้ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะให้ฝึกอ่านเป็นทำนองธรรมดาก่อนนะคะซึ่งการฝึกท่องทำนอง ฝึกท่องบทอาขยานเนี่ยจะมีอยู่2แบบก็คือแบบที่1อ่านแบบธรรมดาแบบที่2ก็คืออ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะแต่ลำดับแรกนี้ให้นักเรียน ฝึกอ่านทำนองธรรมดาแต่เว้นจังหวะการอ่านให้ถูกต้องก่อนนะคะโดย อยู่ในหนังสือเรียน อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะอยู่ในหน้า224นะลูกหน้า224ให้นักเรียนไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะนี่คืองานที่คุณครูมอบหมายนะให้นักเรียนไปฝึกอ่านบทอาขยานนี้ให้คล่องนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปคุณครู จะให้นักเรียน อ่านแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งคุณครูในลำดับต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการให้ความรู้ในเรื่องบทอาขยานเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ